สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีบทความดีๆ เกี่ยวกับการนอนหลับมาฝากทุกคนกันนะครับ ในโลกที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยความเครียดเช่นนี้ การนอนหลับกลายเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะถูกมองข้ามไป บางคนอาจมองว่ามันน่าเบื่อไร้ประโยชน์และเสียเวลา แต่แท้จริงแล้วการนอนหลับอย่างเพียงพอ และมีคุณภาพนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของเราเป็นอย่างมาก มาร่วมค้นพบความจริงเบื้องหลังการนอนหลับกันว่า มันไม่ใช่เพียงแค่การนอนพักผ่อนธรรมดา แต่เป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยบำรุงสมองและร่างกายของเราอย่างน่าอัศจรรย์ เตรียมตัวให้พร้อมที่จะเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการนอนหลับไปตลอดกาล และค้นพบวิธีการนอนหลับอย่างมีคุณภาพเพื่อชีวิตที่สดใสและมีพลังยิ่งขึ้น การนอนหลับคือสิ่งที่ทุกคนต้องการ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้สัมผัสกับคุณภาพการนอนหลับที่แท้จริง เพียงปรับเปลี่ยนมุมมองและนำเคล็ดลับจากบทความนี้ไปใช้ คุณก็จะพบว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจและมีคุณค่ามากมาย ความสำคัญของการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ การนอนหลับอย่างเพียงพอ และมีคุณภาพเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดี ในบทความนี้เราจะมาดูประโยชน์สำคัญของการนอนหลับอย่างมีคุณภาพพร้อมเคล็ดลับในการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ ประโยชน์ของการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ หนึ่ง ความจำและการเรียนรู้ที่ดีขึ้น การนอนหลับช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมอง เพิ่มความจำระยะสั้นและระยะยาวรวมถึงช่วยในกระบวนการจดจำสิ่งต่างๆ สอง ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง การนอนหลับมีส่วนสำคัญในการควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ผู้ที่นอนหลับไม่เพียงพอมักเสี่ยงต่อการติดเชื้อและเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น สาม ช่วยควบคุมน้ำหนักตัว การขาดการนอนหลับส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความหิว ทำให้รู้สึกหิวบ่อยขึ้น และมีแนวโน้มบริโภคอาหารมากเกินไป สี่ สุขภาพจิตที่ดีขึ้น การนอนหลับมีบทบาทสำคัญในการควบคุมอารมณ์และลดความเครียด ผู้ที่นอนหลับไม่เพียงพอมักรู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวายและเครียดง่ายขึ้น ห้า ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง การนอนหลับอย่างเพียงพอช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังบางชนิดเช่นโรคหัวใจ เบาหวานและความดันโลหิตสูง เคล็ดลับในการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ หนึ่ง สร้างพฤติกรรมก่อนนอนที่เหมาะสม เช่นอาบน้ำอุ่นอ่านหนังสือหรือทำสมาธิ เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการนอนหลับ สอง จัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ควรมีอุณหภูมิห้องที่พอเหมาะ แสงสว่างน้อยและเงียบสงบ สาม หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพราะแสงจากหน้าจอส่งผลต่อการนอนหลับ สี่ มีกิจวัตรการนอนที่สม่ำเสมอ โดยพยายามนอนหลับและตื่นนอนในเวลาใกล้เคียงกันทุกวัน ห้า หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในช่วงบ่ายและก่อนนอน เพราะอาจส่งผลให้นอนไม่หลับ หก ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ควรออกกำลังกายก่อนนอนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ผลเสียของการนอนไม่มีคุณภาพและนอนน้อยเกินไป หนึ่ง ภาวะสมาธิสั้นความจำเสื่อม เมื่อขาดการนอนหลับที่เพียงพอและมีคุณภาพ สมองจะได้รับผลกระทบโดยตรงทำให้ขาดความสามารถในการจดจำ และมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ยากขึ้น งานวิจัยพบว่าการนอนหลับน้อยเกินไปจะส่งผลเสียต่อการทำงานของสมองบริเวณฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความทรงจำระยะยาว สอง ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ การนอนหลับมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เมื่อร่างกายขาดการนอนหลับอย่างเพียงพอ ระบบภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอลงทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคและการเจ็บป่วยมากขึ้น งานวิจัยพบว่าผู้ที่นอนหลับน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อคืนมีความเสี่ยงต่อการติดหวัดสูงกว่าผู้ที่นอนหลับเพียงพอถึง สี่ เท่า สาม เสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าและความผิดปกติทางอารมณ์ การนอนหลับที่ไม่เพียงพอจะส่งผลกระทบต่อระดับฮอร์โมน และสารเคมีในสมองโดยเฉพาะฮอร์โมนเมลาโทนินและซีโรโทนิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์และสภาวะซึมเศร้า การขาดการนอนหลับจึงทำให้มีอารมณ์แปรปรวนง่ายหงุดหงิดเครียด และเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้าได้ สี่ ความเสี่ยงต่อโรคอ้วนและโรคเรื้อรัง การนอนไม่เพียงพอมีผลต่อระดับฮอร์โมนเลปติน และเกรลิน ซึ่งควบคุมความรู้สึกอยากอาหาร เมื่อร่างกายขาดการนอนหลับระดับฮอร์โมนเหล่านี้จะผิดปกติ ทำให้รู้สึกหิวบ่อยขึ้น นอกจากนี้ยังพบว่าการนอนหลับน้อยเกินไปอาจนำไปสู่ความเสี่ยงของโรคเบาหวานโรคหัวใจและโรคอ้วน ห้า ผิวพรรณไม่สดใสหน้าพัง เป็นหนึ่งในผลกระทบของการนอนน้อยที่มักเห็นได้ชัด เมื่อร่างกายขาดการพักผ่อนอย่างเต็มที่ผิวพรรณจะขาดความกระจ่างใส มีรอยหมองคล้ำรอบดวงตาและแก่ก่อนวัยเนื่องจากการนอนหลับมีบทบาทในการผลิตคอลลาเจนและการซ่อมแซมเซลล์ผิว การนอนหลับอย่างเพียงพอและมีคุณภาพจึงเป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต หากคุณประสบปัญหาเรื่องการนอนหลับ ควรพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมเพื่อลดความเสี่ยงจากผลเสียข้างต้น และมีสุขภาพที่ดีขึ้น การนอนหลับคุณภาพดี เป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพที่ดี ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม คุณจะสามารถเพลิดเพลินกับคุณภาพการนอนหลับที่ดี และรับประโยชน์มากมายต่อร่างกายและจิตใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ